รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเป็นรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งทุกท่านนะคะ เจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่น อย่าลืมนะคะ ใครสนใจเจ้ารถมิตซูบิชิต้องโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ หรืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยด้วยอ่ะวันนี้ขออนุญาตมาสอนภาษาท้องถิ่นก่อนนะตากล้องอย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่าเราไปซ้อมมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ลูกค้าของเรานะคะ ก็มีหลากหลายภาษาเนาะเราก็เลยได้ซึมซับภาษาบ้านเรามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเห็นไหมรอเรือจะชัด เออ และวันนี้นะคะ ภาษาท้องถิ่นขอเสนอคำว่า ฉันรักคุณ เออ ภาษาส่วยพูดว่าไฮมักมวงแน่ ภาษาเขมรล่ะ บองสลันเนียง และภาษาอีสานล่ะข่อยมักเจ้าหลาย และสำหรับรถคันนี้นะ น้องมิ้นจะพาไปรีวิวบอกเลยว่า น้องมิ้นอะรักรถคันนี้มากๆเลย ไปดูกันค่ะ ท่าดานและสำหรับรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเจ้าของรถนะ เป็นถึงนางเอกหมอลำอ่าเป็นสาวสารคามที่สวยและน่ารักมากๆ เดี๋ยวมิ้นจะให้ชมบรรยากาศท้ายคลิป ลูกค้าจะเดินทางจากเครื่องนะ มารับเองถึงโชว์รูมเลยนะคะ ขออนุญาตให้เครดิตลูกค้านิดนึงนะคะ ชื่อวงว่าโบดำลำซิ่งนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบหมอลำเหมือนน้องมิ้นเนี่ยต้องไปติดตามแล้วล่ะค่ะ บอกเลยว่าเจ้าของรถสวยและเสียงเพราะมากอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะว่าคันนี้น้องโบของเราเนี่ยแต่งรถเป็นสไตล์ของน้องโบเนี่ยเลือกอะไรไปบ้างแล้วสวยแค่ไหนนะ บอกเลยเห็นแค่ข้างหน้าก็สวยแล้ว เจ้าของรถนะสวยมากนะคะ เริ่มต้นค่ะสำหรับคันนี้คือ Xpander GT สีขาวมุกนะคะ ราคาค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าพัน บาทอ่าคันนี้นะคะน้องโบใส่โลโก้ฝากระโปรงค่ะ น้องโบบอกว่าอยากให้รับกันกับโลโก้กระจังหน้าแบบนี้นะคะ เป็นสีโครเมียม เราสามารถเลือกได้นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีดำเงา สีโครเมียม หรือว่าจะเป็นสีที่เป็นสีดำด้านก็สามารถแจ้งได้นะคะ และคันนี้ค่ะตอนแรกนะน้องโบเลือกมาอยากได้กระจังหน้าเอาผาด ไปไปมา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 ไปไปน้องโบบอกว่าพี่มิ้นหนูว่าแบบนี้ก็สวยนะ น้องโบใช้กระจังหน้าเดิมเลย แต่เพิ่มความหรูหรือว่าความสปอร์ตให้กับตัวรถให้เป็น character ของน้องโบนะคะ โดยการนี้ตรงนี้ค่ะ จากเดิมๆเป็นสีโครเมียมมันดูแบบเหมือนแบบธรรมดาไปนะคะ คันนี้เรามีการ wrap ค่ะอ่า โดยการ wrap นะคะให้เป็นสีดำเงา นี่เขาเรียกว่าตัว C ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบกระจังหน้าเข้ากับตัว C มากๆนะคะอ่าเป็นเหมือนสี two-tone เลยเนาะและไม่พอค่ะสำหรับไฟ T-shape นะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อก เราแถมไฟหน้า แอล อี ดี ให้เรียบร้อย คันนี้ลูกค้าเพิ่มนะคะ โดยการติดฟิล์มไฮบริดไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้านะ เป็นฟิล์มไฮบริดนะ ซึ่งข้อดีก็คือช่วยกันรอยนะ เวลาหินกระเด็นใส่หรืออะไรโดนเนี่ย ไม่ได้โดนตัวโคมไฟก่อนนะ และทำให้เวลาไฟขาวที่ส่องสว่างตอนกลางคืนเนี่ย จะได้ไม่ฟุ้งด้วยเนาะ เวลาเราติดฟิล์มเข้าไปนะคะ เป็นการกันรอยอีกชั้นหนึ่งนะ แล้วทำให้ดูสวยงามหรูหราแบบนี้เลย ถัดลงมาด้านข้างเลยค่ะน้องโบก็เลือกชุดแต่งนะ เลือกนานมาก บอกพี่มิ้นหนูไม่รู้จะตัดสินใจเอาไหนดีเพราะสวยทุกอัน และสุดท้ายก็ได้อันนี้ออกมานะคะ นี่คือชุดแต่ง Nexter ของเรานั่นเองนะคะ Nexter คันนี้น้องโบเลือกเป็น Nexter ที่มีไฮไลท์เป็นสีเทานะคะ แล้วก็ตัดกับตัวสีดำแบบนี้นะ เลยทำให้ดูค่ะ ด้านหน้าคือดูสวยมาก เป็นแนว two-tone เลยนะ เหมือนแบบเป็นขาวกับดำนะ แล้วมีเล่นด้วยสีโครเมียมนิดหน่อยนะ คันนี้เลยได้ออกมาเป็นสวยๆแบบนี้เลยจากสาวสารคามนั่นเองนะคะ มาค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ น้องโบก็เลือกแม็กเหมือนกันนะ เลือกไปเลือกมา น้องโบบอกพี่มินเอาแบบนี้ก็สวยแล้วนะ ใช่ค่ะ สวยมากๆเลย เพราะนี่คือแม็กนะคะ ใบพัดสี two-tone ที่เป็นสีดำสลับกับสีเทาหรือสีโครเมียมนั่นเองนะคะ เป็นรุ่น limited นะ คือรุ่น Xpander จี ที สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นจะได้ล้อแม็กตรงนี้นะอ่าและมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ที่ให้ความนุ่มหนึบขนาดถึง สิบเจ็ด นิ้วลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ และต่อกันค่ะสำหรับด้านข้างค่ะ ชุดแต่ง Nexter ด้านหน้าเลือกไฮไลท์สีอะไร ด้านข้างก็จะเป็นไฮไลท์สีนั้น และคันนี้ไฮไลท์ก็จะเป็นสีเทานะคะ แบบนี้เลย และมีโลโก้ Nexter สวยๆแบบนี้ติดมาให้ มีการเล่นเส้นเล่นมิตินะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ ดูหรูหราดูสปอร์ตคือแบบเข้ากันกับตัวรถมากเลยในการเลือกนะคะ ด้านบนค่ะ เบ้ามือจับเรามีให้เลือกหลากหลายแบบมากๆ และคันนี้น้องโบคัดมาแล้วว่าขอเป็นสีดำแล้วกันพี่มิ้น คันนี้ค่ะ เป็นเบ้ามือแบบสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลย กันรอยเล็บรอยนิ้วมือของเราได้นะคะ และได้ความสวยด้วยนะเวลาติดไปนะคะ และสำหรับเจ้าตัวฟิล์มค่ะ รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งคันนี้บอกเลยว่ากระจกเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเลือกเทคโนโลยีของตัวฟิล์มให้ดีที่สุดนะ เพื่อที่จะทำให้ป้องกันผิวสวยๆของเรา และเวลาขับตอนกลางคืนนะ จะได้ขับแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น คันนี้เราติดฟิล์มที่มีการรับประกันยาวนาน แปด ปี เป็นฟิล์มที่นำเข้าจากประเทศอเมริกาเลยโดยตรงนะคะ นี่คือฟิล์ม American Auto Film ซึ่งเทคโนโลยีของเขาคือให้ความมืดด้านนอกแบบนี้เลย เข้มมากๆ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ภายในนะ บอกเลยว่าสว่าง เพราะฉะนั้นขับตอนกลางคืนคือ ทัศนวิสัยในการมองสามารถมองได้ชัดแน่นอนนะคะ คันนี้น้องโบติดด้านหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นฟิล์มทั่วไปนะ เทคโนโลยีไม่ถึงนะ บอกเลยถ้าติด แปดสิบ คือมืดตื้อๆหกสิบ ก็คือยังไม่สว่างเลยต้องติด สี่สิบ หกสิบ อะไรแบบนี้ แต่ของเราบอกเลยว่าเข้มค่ะ ด้านนอกเข้มแน่นอน แต่พอเปิดไปด้านในคือสว่างค่ะ ขับสบายแน่ๆ ตอนกลางคืนนะคะอ่า และสำหรับเจ้าตัวคิ้วกันศาสตร์ค่ะ คิ้วกันศาสตร์ของเราแทบจะเป็นที่เดียวนะที่เราติดทรงนี้นะ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้คืองานแบบฉีดไม่ใช่แบบปั๊มนะจ๊ะ คุณสมบัติของเขาคือทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และการใช้งานเนี่ยใช้งานได้ยาวนานแน่นอน เพราะเนื้องานคือหนามากๆ แบบฉีดแบบปั๊มน้องมิ้นแนะนำทุกคลิปเลย แต่ก็อยากแนะนำต่อไปเรื่อยๆ เวลาจับไปคือไม่บาดมือแน่นอน นี่คือแบบฉีด แต่ถ้าเป็นแบบปั๊มจับไปคือเลือดซิบแล้วค่ะ เพราะว่ามันบางเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ รถสวยๆ ต้องได้ติดฟิล์มสวยๆ แบบนี้นะ และติดคิ้วกันศาสตร์ที่มีคุณภาพแบบนี้เลย
ตามเลย
มาที่ด้านหลังค่ะสำหรับชุดแต่ง Nexter ด้านหลังนะ ก็ให้ความสปอร์ตนะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ไม่ว่าจะเป็นท่อกลมคู่หรือท่อเหลี่ยมคู่ และคันนี้นะคะ น้องโบก็เลือกมาแล้วว่าเป็นท่อเหลี่ยมคู่จะดูสวยและสปอร์ตมากๆ และมาพร้อมกับ diffuser ตรงนี้นะ คือให้ทรงสวยแล้วไม่พอนะ มีคุณสมบัติพิเศษด้วย เวลาเราขับนะ มันจะช่วยคลี่อากาศใต้ท้องรถทำให้เราขับรถได้ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลย น้องมิ้นมีการติดเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะถึง สอง จุด และมาพร้อมกับกล้องแท้นะคะ ที่เป็นกล้องถอยมาจากโรงงานนี่ติดให้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราถอยนะ เราจะได้เห็นภาพที่จอด้านหน้า แม้ว่าน้องมิ้นจะเปลี่ยนจอให้เป็นจอ Android แบบล้ำสมัยไปแล้ว แต่เราก็จะเห็นภาพการถอยจากจอด้านหน้า พร้อมกับเสียงเซ็นเซอร์ถอยเวลาใกล้ที่จะโดนอะไรนะ มันจะร้องดังติ๊ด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 แจ้งเตือนเราแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเราขับขี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ขออนุญาต
ถอดเกิบ เอ้ย ถอดรองเท้านะคะ คันนี้ค่ะเปิดมาเราจะพบกับ scuff plate กันรอย สอง ชั้นนะ และตัวเนื้องานที่น้องมิ้นให้นี่คือสีดำสแตนเลสนะ ให้ความมันวาวแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นลูกค้าใช้งานไปยาวนานได้เลยค่ะ เวลาเช็ดก็จะมันวาวแบบนี้ไม่มีการขึ้นกระขึ้นสนิมแน่นอน เพราะน้องมิ้นคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญค่ะด้านในค่ะ Xpander ของเรานะ มีพรมนี่อ่าให้ความหรูหราแบบนี้เลยด้านข้างนะ มีการหุ้มหนังเดินได้จริง และสำหรับพรมคันนี้นะ มิ้นแถมฟรีให้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยเราปูให้รอบคัน อันนี้ไม่ใช่สีฟ้านะ แต่ตัวพรมคือสีน้ำตาลเข้มได้ครีมสวยๆเลย เป็นสี coffee สีกาแฟนะคะ และมาพร้อมกับไฟส่องเท้าตัวนี้นะ ติดตั้งไว้ให้ข้อดีคือเวลาเราเปิดประตู ไฟจะติดขึ้นมาแบบนี้ เราจะได้รู้ว่ามีอะไรนะล่วงอยู่ใต้ท้องรถไหมเวลาเราเหยียบหรือเราจับไปจะได้มองเห็นเนาะแล้วเวลาปิดนะคะ หรือเวลาปิดประตูมันจะดับเองอัตโนมัติเลยนะอ่านี่ได้ความปลอดภัยด้วยได้ความสวยงามหรูหราแบบนี้ ไม่พอค่ะมาค่ะสำหรับรถของมิ้นแล้วนะคะ ถ้าซื้อรถกับมิ้นนะ มิ้นแถมจอให้ด้วย จอเป็นยังไงมาดูเลยค่ะ มาค่ะสำหรับด้านในนะคะ ตัวจอนะคะ มิ้นไม่ได้ใส่จอเดิมให้นะ เพราะจอเดิมเนี่ยไม่สามารถดูหนังฟังเพลงในแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ตัวนี้เขาเรียกว่าจอ Android จอ Android เรา touch screen ได้แบบนี้เลย แล้วข้อดีก็คือมันเหมือนแท็บเล็ตอะเหมือนมือถือเราเลย แต่แปลงมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะ ซึ่งตัวจอตัวนี้มีขนาดถึง สิบ นิ้วนะ เห็นไหมพอเอามาติดแล้วดูสวยนะ เข้ารูปแบบนี้ และหน้าจอคมชัดมากๆ วิธีการใช้งานคือเราปล่อย hotspot เข้าไปนะ เราก็เปิดจอได้เลย จอหน้าดูอะไร Netflix YouTube ดูได้หมด จอเพดานกลางที่น้องมิ้นแถมให้ ขนาดตัวท็อป สิบสี่ นิ้วนะ บอกเลยว่าคุณสมบัติคือตัวจอจะบางมาก สวยมากๆ เวลาไม่มีคนนั่งนะ เราปิดได้ทำให้ไม่บดบังทัศนวิสัยของคนขับด้านหน้าแน่นอนนะคะ แล้วเวลามีคนนั่งเราก็กดเปิดแบบนี้ เขาก็จะเด้งออกมาให้สวยๆแบบนี้เลย จอหน้าดูอะไร จอเพดานกลางจะเห็นแบบนั้น และเวลาขับเขาก็ไม่ตัดนะ จอหน้าก็จะเห็น จอกลางก็จะเห็นในขณะขับรถเราสามารถดูได้หมดเลยนะคะอ่าและนี่ข้อดีนะ พอเราติดจอ Android เราจะได้เห็นกล้องแบบนี้ กล้องตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้รู้ไหมคะว่าเขาดีมากเลยนะ คือเขาสามารถดูบันทึกย้อนหลังได้ผ่านตัวจอ Android ได้เลย และเราก็เปิดย้อนหลังได้เลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายค่ะ เวลาคุณจะแอบไปไหนอะคุณระวังให้ดีนะ เราบันทึกไว้เรียบร้อยนี่พร้อมเสียงด้วย ระวังนะระวังนะ เออ เป็นจังใสนะคะ เอ้ย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆของสาวสารคามคันนี้ค่ะ น้องโบดำรำซิ่งของเราบอกเลยว่าได้รถสวยๆแบบนี้ต้องที่ช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งเซลป้อและเซลมิ้นเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการส่งมอบนะที่โชว์รูมลูกค้าจะนั่งเครื่องบินมาลงพรุ่งนี้ ท้ายคลิปน้องมิ้นมีบรรยากาศนะการรับรถแล้วจะได้เห็นหน้าลูกค้าด้วยลูกค้าน่ารักจริงๆค่ะ แล้วเดี๋ยวจะแอบขอลูกค้าให้ร้องเป็นเสียงทำทำนองสาวหมอลำให้ฟังอีกสักนิดนึงนะคะ ถ้ามีโอกาสยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยด้วย และอย่าลืมนะคะ รถของเราที่เราแต่งทุกชิ้นทุกคันนะคะ เราคัดเกรดมาให้รถของเราเราดูแลเหมือนญาติพี่น้องของเราเลย เพราะฉะนั้นแล้วฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะสอยให้ฟังนะจ้า
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกคุมลีกระบินขามปลายไผ่ขั้นผู้ใดอยากได้รถคันงามๆใหม่ๆ มากับเซลมินอยู่สายไหมเด้อค่ะ <laughs>
ขอบคุณจ้า
จะไปพักเร็วเดี๋ยวจะบอก โอเค ครับ มันสิบ่เสียไว้นะ นะ โอเค
โอเค